เอาละครับผมวันนี้อยู่เกม Roblox กันนะครับ เราก็ไม่ได้ เคยเห็นผมเล่นเกมนี้เลยใช่ไหมผมเล่นครับ นะครับ เอ้ยเอ้ย นะผมก็ได้คือผมก็เคยเล่นนะคะนะ บ้านไหนบ้างที่ต้อนรับบ้านเรา ไอ้ตรงนู้นไม่ใช่นะ มีบ้านไหนบ้างว่างๆนะก็ก็ก็วันนี้นี่เล่นเอาสองคลิปเลยนะก็ พอมีคนแบบมาคอมเมนต์ก็รู้สึกเอ้ย มันได้ว่ะ อืมก็รู้สึกอะเฮ้ยมันมันต้องอัดคลิปต่อแล้ว เออเอาทำไมไม่ได้นี่ อ๋อเนี่ยเออได้แล้ว อ๋อนี่อะไรอ๋อนี่ผมได้สร้างเอาไว้นะ พรามพราม ผมสร้างเยอะกว่านี้นะ จริงเนี่ยมาแล้วมาแล้ว นี่เริ่มมาแล้วท่านผู้ชม แป๊บหนึ่งนะ นี่ก็คือตัวละครผมนะ ถ้าใครเจอก็ ก็ฝากบอกมันด้วยกันแล้วกัน นะแล้วก็ชื่อผมก็ประมาณนี้เลยนะที่แปะอยู่นี่ N O N หนึ่งเก้าสองแค่เออหนึ่งเก้า สองหนึ่งเออหนึ่งเก้าสองหนึ่งเสร็จยัง เออน่าจะเสร็จแล้วนะเอาเข้าไปในบ้านนะ ก็ถือว่ายังไม่เสร็จเต็มร้อยนะสำหรับบ้านผม เออนี่ก็จะเป็นประมาณนี้ครับ อันนี้มาไหนนี่นี่ปึ๊บ ผมก็ไม่ได้มีเงินเยอะนะครับสำหรับในแมตช์นี้นะครับสำหรับในแมตช์นี้ เป็นกี่ล้านอะ โอ้ไม่ถึงล้านนะก็ตกใจหมดเลยว่ามีกี่ล้าน ไม่แห่ผมนี่ นะครับก็พอพอมีคนคอมเมนต์เนี่ยผมก็รู้สึกว่าเฮ้ยพอมีคนคอมเมนต์นี่ มันแบบมันมัน มันอยากจะทำเพิ่มอ่ะเออแบบรู้สึกแบบ มันได้นะเออแบบอยากจะทำเพิ่มอ่ะเออนี่คือแบบ ความรู้สึกของผมเองนะเออ อ่ะเราก็จะเดินข้ามข้ามไปเลยนะ เงินหกแสนชั้นบนไม่น่าจะพอมั้งแต่สักประมาณล้านหนึ่งนะพันชั้นบนนะ ใช่ไหม นี่ นี่ชุดผมนะโคตรเท่ เท่มากนี่ชุดผม ไงหน้ายิ้ม แล้วก็ก็ปิ๊บ อ่ะโอเค เอา หมวกจงหายไปโอเค นะแล้วเราก็จะเลือกหมวกอันนี้มาใส่ นี่ แล้วก็จะเลือกปีกมาใส่ นี่นักรบมังกรชัดๆเลยนะผมผมชอบใส่แบบนี้นะไม่รู้ทำไมมันเท่ดี นะอืมไม่รู้ทำไมนะมันผมชอบใส่นะชุดแบบนี้เอ้าหมอ นี่ไงโอ้โห อืมอืมอืมโอ้โหข้างหน้าผมนี่มันอะไรกันนี่ เป็นแบบเป็นแสนล้านเลย เอาดาบอะไรดีอ๋อดาบอันนี้ดีกว่าเนี่ยเนี่ยเนี่ย นี่ นี่คือนักรบมังกร เดี๋ยว แค่เนี้ย อืมเอาไหนดาบนี้ไหมดาบมาดาบดาบ นี่ดาบนี้มา ยังมาได้ แค่เนี้ย เพื่ออะไรท่านผู้ชม บ้าอะไรก็ไม่รู้ ยิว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  เพื่อเพื่ออะไรเออถามหน่อย อืม ชุดนี้ยังดีกว่าเยอะเลย นี่ผมก็ได้สร้างไว้หน่อยๆนะครับ อืม วันนี้เราก็จะมาเล่น กัน ว่ามีอะไรบ้างนะ เอานี้ดีกว่านี่ดาบดาบน้ำแข็ง ดาบน้ำแข็งโอเค ดาบน้ำแข็งนั่นเหรอ เอามาสลับกับอันนี้ นี่ เอามาสลับกันสลับกัน สลับกันโอเค แล้วก็กระเป๋า สลับกับ เอาเฮ้ยทำไมหัวหายสลับกับอันนี้โอเค หัวหายเฉยเลยเฮ้ยเป็นไปได้ไง เออข้างล่างมีอะไรใส่เท่ๆไหม เออเผื่อหมวกข้างล่างมันเท่ ไม่มีอะไรใส่เลย หมวกนี้ก็ได้นะนี่ นี่ นี่ผมก็เอาไว้ใส่เป็นหมวก นี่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  เนี่ย นี่ก็ได้ประมาณนี่เท่ไหมเท่ไหมเออเท่นะ โอเคอย่างน้อยก็ต้องการสี่ล้านนะเออข้างบนตรงเนี้ย มีมีมีในเรื่องใช้ได้ปะ หนึ่งล้านสองเอาหนึ่งล้านสองก่อนมาหนึ่งล้านสองหนึ่งล้านสอง หนึ่งล้านสองหนึ่งล้านสองตอนนี้เรามีหกแสน ได้มา ห้าล้านโอเคได้อยู่ ไปสร้างมาเอ้ยทำไม ทำไมมัน เอ้าโดนอะไรอ่ะ เดี๋ยว โดนอะไร ทำไมขยับไม่ได้ เดี๋ยวมันโดนอะไรอ่ะเอ้า นั่นทำไมวะ ผมหนึ่งทำชม ทำชมผมต้องฆ่าตัวตายไปหนึ่งรอบนะไม่รู้เป็นอะไรนะ เงียบโอเค ไม่รู้มันโดนอะไรก็ไม่รู้นะเออ อ่ะ ล้านสอง โอ้เสียงเข้าไหมชมเสียงเข้าไหมบอกผมด้วยนะเสียงเข้าไหม ถ้าเสียงมันเข้าก็ขออภัยด้วยนะ โอเค นี่อะไรอ่ะ กำแพงเหรอ เอานี่มาอันหนึ่ง แค่จะเป็นกำแพงเหลือสี่แสนเออดี เหลือสี่แสนนะแล้วเราประตูวาร์ปไปไหนเอาประตูวาร์ปอยู่นี่ เงียบเหลือสี่แสนชม โอเคเหลือสี่แสนงั้นเหรอ หน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสนล้านได้เราได้มาสองล้าน ใช่ไหมสองล้านเก้า โอเคก็น่าจะได้อยู่นะพาดิงก็ไปสวยอยู่นะ เออ ตรงนี้ห้าล้าน สร้างกำแพงก่อน นะหรือว่ารอ สร้างกำแพงก่อนดีกว่ามา โอเค สามล้าน แปดแสนมาดิแปดแสนคืออะไร แปดแสนคืออะไรอะ อาวุธอาวุธอะไร ดูหน่อยกระทา มาดิ ถ้าอะไรอะเฮ้ยเอ้ยหัวติดเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว ทับเซตต้องทับเซตก่อนท่านผู้ชมผมผมหลุดคลิปปุ๊บ มันออกมาให้ผมปั๊บบ้าบอ อะไรก็ไม่รู้กระทาเอ้ย ว้าวโว้วแล้วก็ขังเราไว้ด้วยท่านผู้ชม กระทาวิเศษที่ บ้าบออะ บ้าบอจริงมันก็ขังไว้ด้วยเดี๋ยว โดโดไม่เป็นไรใช่ไหมเออเราดูไม่เป็นไร โดไม่เป็นไรนะครับเออโดไม่เป็นไรโอเคหลบแล้วแล้ว บอสมาแล้วจะไปสู้บอส โอ้โหไม่น่าทันเว้ย ใครมันตีวะ ปึ๊บ เราใช้ skill เราก็จะหลุดออกไปเราก็จะไม่ได้ ปล่อยฉันปล่อยฉันไป ไม่ เอกทาเอกทาบ้าบอ แล้วก็ทาเวน ปล่อยฉันออกไปไอ้ดิควีนปล่อยโอ้ย อืมอะไรบินผ่าน เออมันมีมังกรด้วยนะครับเออมันมันซื้อมาจากไหนกันวะ อ๋อผมไม่มี Robux นะครับเออ แล้วอะไรแล้วอะไรวะ What มันเอาปีกมาจากไหนคุณผู้ชมเดี๋ยว ร้านค้ามีไหม ร้านค้าไม่น่ามีมั้งโอ้โหไปเซตมาเลย อืมน่าจะใช้ Robux ซื้อกันแหละว่านะ แล้วผมไม่มี Robux ก็ดิ เออมันแค่ทอง มันจะไปสู้ อะไรนี่ คืออะไรอะ อะไรอะ คืออะไรอะ อืม มันคืออะไรคุณผู้ชม พวกมังกรนี่มันเอามาจากไหนอีก อืม นี่อะไร อ๋อคำสั่งที่อยู่ในตัวเราเองอ๋อไม่ต้องมากดที่บ้าน เงียบอันนี้อะไร นี่อะไรอ่ะ คืออะไร มันก็ไม่ได้มีอะไรนี่ นี่อะไรปืนอะไร ทำไม อ๋อมันคืออะไร อ๋อนี่มาห้าล้านใช่ไหมขี่ได้มาห้าล้าน นี่อะไร นี่อะไรอะ อะไร เออ ใครจะไม่ออกเหรอ อืม เอออะไรไม่รู้นะอย่าไปทำมัน นะอันนี้เปิดไว้อ๋อมันคือบาเลีย อ๋อรู้แล้วรู้แล้วมันคือบาเลียนะไอ้ไอ้ไอ้เนี้ยเนี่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 ย นี่อะไร อะไรอะ คืออะไรอะ อืมอะไรไม่รู้เนี่ย นี่ ไม่รู้สิ เอาแบบสองไปก่อนนะไม่รู้อะไร อันนี้คือได้ยินเสียงไม่ได้ยินเสียงนะ โอเคนี่อะไรอันนี้ไม่ต้องอันนี้กาบาดทิ้งไปเลย โอเค เงียบเงียบเข้าไปเงียบโอเค นี่สร้าง ตรงนั้นใช้กี่ล้านนะใช้สามล้านโอเค เฮ้ย เอ้ยสวยงาม ครับเออ วันนี้เราจะมาเล่นสอง map ก็คือ map นี้นะแนะนำนะอันนี้อันนี้ map แนะนำนะ เอ้ยไม่เอาไม่เอาไม่เอาเล่น map เดียวล้อเล่นล้อเล่นนะ ใครมันจะไปเล่น part เดียว map เดียวเออใครมันจะไปเล่นหนอ เออจำประตูไม่ได้อีกแล้ว เข้าทางนี้ก็แล้วกัน ผมจะมี barrier นะกั้นเอาไว้ตลอดเวลานะอืม มันกว่าที่นับนั้นไม่จะหมดโอเค อืมได้มากี่ล้านแล้วเอ้ยทำไมมีสีแดง เอ้ยอะไรอ่ะเอ้ยทำไมเมื่อกี้มีสีแดงอ่ะเออ อะไรครับจะมาบุกบ้านเหรอครับไม่ได้นะครับ คนนี้ใส่ไม่ดีเขาเขาไม่ทำกันอย่างนี้นะครับ โอ้มาถึงที่เลยเหรอ เดี๋ยว มาถึงที่อย่างนี้ไม่ได้นะคนนี้ใส่ไม่ดีเขาไม่ทำกัน เดี๋ยว เอ้ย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  ไม่ เออ warp ออกไปข้างนอกแล้วก็ warp เข้ามาแล้วก็ warp อ้าว เรามาสอกเขาเห็นไหม เห็นไหม เห็นเราไหมเขาเห็นเรา ไม่น้องชมไม่ ไม่เขาเห็นเราเหือ นิสัยไม่ดี รีบไปเอาอาวุธแล้วผู้ชม แล้วอะไรเนี่ยรีบไปเอาอาวุธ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  เฮ้ย อาวุธอาวุธอาวุธอยู่ไหนกันหมดเนี่ยไออาวุธบ้าบอโอ้ยเขากั้นทางเราเอาไว้ เราต้องซิกแซก ทางไว้แล้วทางไว้แล้ว ไม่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  เออไปครับ ไหนครับไปอยู่ข้างนอกนู่นไป เฮ้ยอาวุธอาวุธอาวุธแล้วจะลงมาทำไม เดี๋ยวอะไรเนี่ยอะไรเนี่ยอะไรเนี่ยงงไปหมดแล้วเนี่ย เอ้ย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 โอ้โหแล้วมากั้นตรงนี้ด้วย ลงไปไอ้ไอ้หนามบ้า เอออะไรดีอะไรดีอะไรดีเอานี่มา นี่ด้วยนี่ด้วยนี่ เอาไม่ได้มันเอามา เร็ว ทำไมไม่ได้วะ เดี๋ยวจุ่ม เดี๋ยว ท่านผู้ชมมันแปลกเกินไปแล้วไหม แล้วผมไม่ได้จะสร้างกำแพง เฮ้ย อะไรเนี่ย โอ้ยจะ อ้าว นี่มึงโง่มากเลยกูแค่ไม่ชนอ่ะเออ อืมโง่ครับเราแค่รอ เราแค่รอว่ามันไม่ได้ไหม อยู่ตัววิ่งครับ โอ้โห ผมว่าคลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะ คลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยแล้วกัน นะครับสำหรับคลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนนะบ๊ายบาย